เรื่องนี้อย่าว่าแต่คนไทยสงสัยเลยคนเวียดนามเลยครับก็ยังพูดถึงแล้วก็สงสัยด้วยเช่นกัน โดยประเด็นนี้ครับเริ่มมาจากความเห็นของชาวเวียดนามครับเขาบอกว่าในเมื่อคนกัมพูชาไปทำงานที่เมืองไทยเยอะแยะมากมายแล้วทำไมกัมพูชาดูเหมือนจะงองแงกับไทยอยู่ตลอดเลย ซึ่งนี่เป็นความสงสัยของมุมของคนเวียดนามนะครับ โดยก็มีการให้ความเห็นนะครับว่าหากพูดกันตามตรงประเทศไทยเนี่ยเปรียบเสมือนพี่ใหญ่ที่เงียบเขาใช้คำนี้มานะครับคือพี่ใหญ่ที่เงียบในภูมิภาคนี้คืออยู่แบบเงียบๆเลย โดยเฉพาะในสายตาเพื่อนบ้านแม้แต่มองจากเวียดนามไป เป็นที่ทราบกันดีว่ากัมพูชาในแรงงานกัมพูชากว่าหนึ่งล้านคนทำงานในไทยนั้นและก็สร้างรายได้ที่สำคัญให้แก่ครอบครัวของพวกเขาที่บ้านเกิด และก็เป็นแรงงานสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในหลายภาคส่วน คำถามนี้อาจจะผุดขึ้นมาในหัวของผมในฐานะคนนอกนะที่มองเข้าไปเวลาติดตามข่าวสารในภูมิภาค คือผมรู้สึกว่ากัมพูชานะได้ประโยชน์จากไทยค่อนข้างมากอยู่นะแล้วทำไมความสัมพันธ์ของคู่นี้มันถึงแปลกๆอยู่ตลอดเวลาเลย แต่สิ่งหนึ่งที่มันชัดเจนนะในชีวิตผมที่สัมผัสมาหลายสิบปี ผมก็ทราบดีว่าแรงงานชาวกัมพูชานี่แหละไปทำงานในไทยไม่ว่าจะอยู่ในไร่สวนโรงงานหรือแม้กระทั่งในเมืองท่องเที่ยวตอนไปเที่ยวเมืองไทยก็ยังเจอคนที่พูดภาษากัมพูชาอยู่เลยนะบางคนพูดภาษาไทยได้ดีด้วยนะจนแทบไม่รู้เลยว่าเป็นคนที่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน แต่เมื่อกลับมาดูข่าวต่างประเทศที่บ้านเกิดของผมเองนี่แหละผมก็มักจะเห็นพาดหัวข่าวอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆระหว่างไทยกับกัมพูชาอยู่เรื่อยๆขนาดอยู่ที่เวียดนามก็ยังติดตามข่าวรู้เรื่องเลยทีเดียวในความรู้สึกของคนที่เห็นข่าวนี้จากคนนอกที่อาจจะอยู่ใกล้เคียงนะมันรู้สึกแปลกมากๆว่าทำไมมันถึงออกมาแบบนี้เรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะโดยส่วนใหญ่ผมก็จะเล่าความเห็นที่ ไม่ได้ดุเดือดจนเกินไปนะครับก็เอาแบบมีสาระเหตุผลหน่อยละกันนะครับ อย่างหนึ่งในความคิดเห็นของชาวเวียดนามอีกคนครับที่เข้ามาตอบกับใช้ชื่อแอคคาวเจนงอกเฮืองคนนี้บอกว่า สิ่งที่คุณพูดมามันน่าจะเป็นเรื่องตรงกลางระหว่างความได้ประโยชน์ด้วยแต่อีกมุมหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีด้วยที่เป็นสิ่งที่จะต้องเดินคู่กันตลอดเวลา มองในมุมหนึ่งนะคือสำหรับกัมพูชาแรงงานไปทำงานที่เมืองไทยได้นั่นคือประโยชน์ที่ได้รับแหละแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งศักดิ์ศรีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะ อย่างเช่นความภูมิใจสร้างความภูมิใจให้กับผู้คนในประเทศก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งด้วย เรื่องของชาตินิยมมันเป็นสิ่งที่จะต้องมีมันจะต้องมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ไม่ใช่ว่าไปทำงานที่บ้านเขาอย่างเดียวแต่ไม่มีความรู้สึกชาตินิยมเลยก็คงจะไม่ใช่นี่คือในอีกมุมหนึ่งที่พอจะตอบได้ ขณะที่ความเห็นถัดมาอีกครับต่อเนื่องกันเลยบอกว่า ผมอยากจะพูดถึงความสัมพันธ์ของไทยกับกัมพูชาในเรื่องแรงงานนะ จริงๆมันก็ไม่ได้เรียบง่ายเท่าที่เห็นหรอก เพราะแรงงานข้ามชาติส่วนใหญ่เข้าสู่ระบบแบบครึ่งทาง คนนี้หมายถึงอะไร คือเขาก็บอกนะครับว่าก็จะมีครึ่งทางที่เขาหมายถึงนี่คือคนที่ไปแบบถูกต้องนะครับ แต่อีกครึ่งทางก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ที่ผมหมายถึงว่าการไปทำงานที่ประเทศที่ค่าแรงสูงกว่าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเป็นความสวยงามเพียงอย่างเดียว อย่างที่เห็นได้ชัดก็คือถ้าคนไปแบบไม่ถูกก็อาจจะถูกกดค่าแรงบ้าง หรือแม้กระทั่งมีการเก็บค่านายหน้าหรือเอกสารอะไรพวกเนี้ย สิ่งนี้ก็เห็นที่เวียดนามด้วยเช่นกันนะ นั่นก็เลยทำให้อีกมุมหนึ่งแม้ว่าจะมีแรงงานอยู่ในไทยค่อนข้างเยอะ แต่ลึกๆประเทศจะพัฒนาได้ก็ต้องมีแรงงานคุณภาพอยู่ในประเทศด้วย จะต้องพัฒนาให้แรงงานมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่ส่งออกแรงงานราคาถูกอย่างเดียวแบบนั้นก็จะเป็นแบบนั้นวนไปอยู่เรื่อยๆ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่า ผมก็อยากให้เรามองเห็นอีกด้านหนึ่งนะในสายตาของเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงแม้กัมพูชาจะดูพึ่งพาไทยในสายตาของเรานะทั้งเรื่องของแรงงานเรื่องของการค้า แต่ปัจจุบันดูเหมือนว่าเพื่อนบ้านของเราเนี่ยกำลังจะค่อยๆลดการพึ่งพาไทยโดยอาจจะหันไปหาจีนอย่างรวดเร็วจะเห็นได้ว่าทุนจีนเข้ามาในกัมพูชาโครงการใหญ่ๆทั้งท่าเรือถนน เขตเศรษฐกิจพิเศษ กัมพูชาจึงเริ่มรู้สึกว่าตนเองก็พอจะมีทางเลือกอยู่เหมือนกันคือแม้ว่าตอนนี้จะได้ประโยชน์จากไทยอยู่แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องยอมไทยไปเสียทุกเรื่องนั่นคือการแสดงออกให้เห็นอย่างเรื่องที่คุณกำลังงงอยู่ก็ด้วยเช่นกันนะคือมันก็เหมือนกับว่าเป็นการแสดงออกให้เห็นว่ามันไม่ใช่ว่าจะต้องยอมไทยทุกเรื่องขนาดนั้นเพราะว่ามีทางเลือกด้วยเช่นกันในความเห็นของผมนะมันคือยุทธศาสตร์การถ่วงดุลแบบเบาๆก็เหมือนกับคุณมีเพื่อนบ้านที่แบบว่าแข็งแกร่งมากๆมีบ้านหลังใหญ่โตมีรายได้ต่อหัวที่สูง แต่แน่นอนว่าคุณที่บ้านหลังเล็กกว่าคุณก็พยายามจะแสดงออกด้วยเช่นกันว่าอ่ะฉันก็มีทางเลือกนะฉันไม่ใช่ว่าจะต้องยอมทุกเรื่องอย่างเดียวขนาดนั้นซึ่งแน่นอนว่าในระดับประเทศก็คล้ายๆกันนี่แหละ กัมพูชาเองก็แบบว่าไม่ได้อยากให้ถูกประเทศใดประเทศหนึ่งก็มีอิทธิพลในด้านนั้นด้านนี้มากเกินไปการค้าไทยก็เอาไปอยู่แล้วไทยก็ครองส่วนแบ่งการตลาดค่อนข้างจะสูงไหนจะเรื่องของแรงงานที่ดึงดูดเข้าไปได้เยอะนั่นก็ไทยด้วยเช่นกัน ผมคิดว่าก็คล้ายกับการที่เวียดนามเองนี่แหละก็เล่นบทนี้ระหว่างจีนกับสหรัฐด้วยเช่นกันคือเวียดนามเองก็เล่นบทนี้ด้วยนะอันนี้เขาพยายามพูดถึงบ้านของตัวเองนะครับว่าเวียดนามก็ทำแบบนี้ด้วยเช่นกันกับยักษ์ใหญ่ที่ใหญ่กว่านั้น ดังนั้นผมก็เลยมองเรื่องนี้ว่าความสัมพันธ์ของไทยกับกัมพูชามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอก โดยก็มีคนเข้ามาเห็นด้วยกับความเห็นนี้นะครับก็บอกว่าคุณพูดได้อย่างถูกต้องเลยเพราะนี่คือบทที่เวียดนามกำลังเล่นอยู่จริงๆด้วยเวียดนามเองก็มีบทที่จะต้องพึ่งพายักษ์ใหญ่ขณะเดียวกันก็ต้องเป็นคู่แข่งขันควบคู่กันในบางด้านไปด้วยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะไทยกับกัมพูชาน่าจะเป็นแบบนี้เลย บางส่วนนะครับให้ความเห็นนะครับว่า ในฐานะคนเวียดนามที่เรียนและสอนภาษาไทยฉันเข้าใจเมืองไทยอยู่หลายๆเรื่อง วัฒนธรรมไทยกับกัมพูชามีจุดร่วมเยอะกว่าที่คนทั่วไปในเวียดนามคิดนะหลายๆคนอาจจะมองว่ากัมพูชาเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงกับเรามีความคุ้นเคยโดยเฉพาะผู้คนทางตอนใต้ของเวียดนามคุ้นเคยกับกัมพูชาอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ไทยกับกัมพูชามีร่วมกันมันเยอะกว่าเวียดนามทางตอนใต้เยอะต้องบอกว่าทั้งด้านศิลปกรรมภาษาศาสนา แต่เพราะความคล้ายกันนี่แหละทำให้เกิดการแข่งขันในบางเรื่อง อย่างเช่นเรื่องที่คนเวียดนามคาดไม่ถึงก็คือ เรื่องที่พวกเขาสนใจว่าใครเป็นต้นฉบับกันแน่ใครเป็นต้นตำรับใครมาก่อนกันอะไรพวกนี้ นี่คือบริบทที่คนเวียดนามจะไม่เข้าใจเลย บางส่วนถ้าไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับสองประเทศนั้นจริงๆนะคือไม่ได้ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนั้นคือจะไม่ได้เข้าใจเลยว่าจะมาสนใจอะไรทำไมใครเป็นต้นตำรับใครมาก่อนมาหลัง แต่ว่าเรื่องนี้เป็นที่ถูกพูดถึงกันเยอะมากๆนะในโซเชียลมีเดียของทั้งทางชาวเน็ตกัมพูชาเองหรือว่าชาวเน็ตทางฝั่งไทย ตัวอย่างที่เป็นประเด็นที่คนเวียดนามไม่ค่อยเห็นกันและก็ไม่ได้อินด้วยก็คือประเด็นทางเรื่องของมรดกทางวัฒนธรรม อย่างเช่นพวกการรำผ้าไหมหรือว่าแม้กระทั่งการบอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของอาหารบางชนิดอะไรแบบนี้นี่คือบริบทที่คนเวียดนามดูแล้วก็จะไม่เข้าใจเท่าไหร่นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันพอสมควรในโลกของโซเชียลมีเดีย จริงๆฉันพยายามจะอธิบายเรื่องนี้นะว่ามันเป็นอีกมุมหนึ่งที่ผู้คนก็สนใจแต่ว่าคนเวียดนามอาจจะไม่รู้เรื่องตรงนี้ คือคนนี้ก็พยายามมาอธิบายให้เข้าใจนะครับว่าสถานการณ์คือระหว่างไทยกับกัมพูชาก็จะมีเรื่องแบบนี้ด้วยซึ่งคนเวียดนามโดยทั่วไปนะครับถ้าไม่ได้สนใจเรื่องชาวบ้านนี่ก็จะไม่ได้เข้าใจสักเท่าไหร่นะครับว่ามันมีจุดร่วมกันทางวัฒนธรรมอะไรหลายอย่างที่คนจะพูดถึงกันด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องการที่แรงงานในกัมพูชาไปทำงานในไทยอย่างเดียวแล้วต้องรู้สึกว่านั่นคือเพื่อนบ้านที่สมบูรณ์แบบมีอะไรก็ช่วยเหลือกันทุกเรื่องซึ่งมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแม้ว่าจะมีบางเรื่องที่ช่วยเหลือกันก็ตามต่อที่ความเห็นถัดมาครับชาวเวียดนามอีกคนครับบอกว่า จริงๆกรณีของความสัมพันธ์ของไทยกับกัมพูชาเป็นเรื่องที่น่าศึกษาอย่างยิ่งนะจะเห็นได้ว่าที่หลายๆคนพยายามอธิบายก็คือทั้งสองเนี่ยมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ค่อนข้างดีมากๆเลยก็คือจะมีความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจทั้งการค้าอะไรดีๆก็เอาไปขายในกัมพูชาไม่ได้ขายแบบแพงอัพราคาอะไรด้วยนะขายแบบชนะใจผู้คนกัมพูชาได้เลยอันนั้นคือสิ่งที่เราจะเห็นว่าอะไรที่เกี่ยวกับไทยในครองใจคนกัมพูชาได้ แต่อีกมุมหนึ่ง ความไว้เนื้อเชื่อใจระยะยาวกลับเป็นอีกเรื่องหนึ่งซะอย่างนั้น มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแปลกเมื่อเรามองไป แต่เราแค่มองในสายตาคนนอก หากเราย้อนดูแผนที่นะคุณจะเห็นว่าไทยเปรียบเสมือนว่าตั้งอยู่ตำแหน่งศูนย์กลางของแผ่นดินใหญ่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย และกัมพูชาคือหนึ่งในประเทศที่เคยมีอาณาจักรใหญ่โตอย่างขอมมาก่อน อันนี้ต้องเข้าใจประวัติศาสตร์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปบทบาทของไทยก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้แหละคือไทยก็แข็งแรงมากๆ มันก็เลยก่อให้เกิดความสัมพันธ์ในความเข้าใจที่ต่างกัน อย่างเช่นศูนย์กลาง ความเป็นศูนย์กลางก็จะมองอีกแบบ แม้ว่าในปัจจุบันศูนย์กลางก็เป็นที่ยอมรับอยู่แล้วว่าในยุคปัจจุบันไทยนั้นทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของภูมิภาคได้ดีและได้อย่างแท้จริง แต่ในมุมของชาวกัมพูชาก็ยังเชื่อว่าความยิ่งใหญ่ในอดีตศูนย์กลางก็ยังเป็นในพื้นที่ของพวกเขาอยู่ดี อันนี้คือความเข้าใจของผู้คนที่มองคำว่าศูนย์กลางแตกต่างกัน ดังนั้นเรื่องนี้นะผมคิดว่าแม้แต่เราคนเวียดนามเองถ้าในอดีตพื้นที่แถบนั้นเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เราภาคภูมิใจมากๆเราก็แสดงออกถึงความยิ่งใหญ่อยู่ดีแม้ว่าจะมาอยู่ในยุคหลังแล้วก็ตาม หรือแม้แต่จะต้องพึ่งพาไทยก็ตามเราก็ยังต้องแสดงออกถึงความยิ่งใหญ่อยู่ดี เดี๋ยวความเห็นถัดมานะครับเข้ามาให้ความเห็นเพิ่มเติมครับบอกว่า ผมกลับรู้สึกว่าไทยกับกัมพูชา ตีความประวัติศาสตร์ในลักษณะที่แบบเป็นแข่งขันกันมากกว่าที่จะประสานกันเอาทำไมถึงว่าอย่างนั้น คือมันเขาก็บอกนะครับว่ามันออกไปแนวแข่งขันกันมากกว่าคือคุณย้อนดูตั้งแต่อดีตก็ได้คือก็จะมีการพูดถึงว่าอาใครเป็นต้นทางของวัดสไตล์นั้นสไตล์นี้วัดเขมรวัดไทยคือก็จะเป็นในลักษณะที่แบบว่าอาใครมาก่อนมาหลังคือก็จะพูดกันแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง ที่น่าสนใจก็คือที่สอนกันในโรงเรียนของทั้งสองประเทศ ผมไม่รู้ในระดับลงลึกนะแต่ผมคิดว่ามันจะต้องมาในสไตล์ที่แบบว่าอาใครมาแย่งชิงคนนั้นคนนี้ไปอะไรในอดีตอันนี้เขาก็เปรียบเปยนะครับว่าในห้องเรียนเนี่ยก็อาจจะมีการสอนกันประมาณนี้ โดยเขาก็อธิบายนะครับว่าอันนี้เองเนี่ยมันก็มีในเวียดนามด้วยเช่นกันนะคือก็จะมีการเปรียบเปยพอเรียนวิชาประวัติศาสตร์ปุ๊บอาณาจักรนั้นอาณาจักรนี้เคยยิ่งใหญ่ก็จะบอกว่าอาณาจักรนี้ยิ่งใหญ่สุดๆแล้วคือไม่มีใครเกินอาณาจักรนี้แล้วจากนั้นก็จะตามมาด้วยอ่าคนนั้นคนนี้เข้ามาครอบครองความยิ่งใหญ่นั้นๆไปอะไรก็ว่ากันไป โอ้โหพี่พูดมานี่มันใช่เลยแต่จริงๆมันก็เป็นเหมือนเบสิกพื้นฐานของหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศนะครับคือก็จะเทรนประมาณว่า อาณาจักรชั้นยิ่งใหญ่มาก่อนอยู่เสมอใช่มันก็เป็นอย่างนั้นหลายประเทศเลยอย่าว่าแต่ไทยกัมพูชาเลยผมคิดว่าพม่าก็ด้วยเช่นกันนะคือในอดีตเขาก็ยิ่งใหญ่เขาก็ต้องบอกว่าอาณาจักรตนเองยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะฮะ ขณะที่ชาวเวียดนามอีกคนนะครับคนนี้เคยมาทำงานที่เมืองไทยเลยนะให้ความเห็นนะครับว่าผมเคยทำงานในพื้นที่แม่สอดและก็อรัญญประเทศซึ่งก็ไปมากัมพูชาไทยหลายครั้ง จริงๆก็พบนะว่าแรงงานคนกัมพูชาหลายๆคนเขารักเมืองไทยมากนะอันนี้คือในมุมของคนทำงานเลย ถ้าคุณเห็นคนทำงานจริงๆนะคือเขาก็เป็นมิตรต่อกันมากๆทั้งคนไทยทั้งคนกัมพูชาเรียกได้ว่าไม่ได้มีเสียงอะไรที่มันจะพูดถึงกันเหมือนในโลกโซเชียลเลยในความเป็นจริงแต่ละวันของคนที่ไปทำงานที่เมืองไทยเขาคิดซะด้วยซ้ำนะว่าวันนี้จะได้ทำงานอะไรวันนี้หางานได้หรือไม่ซึ่งถ้าหางานได้ก็เป็นความโชคดีที่จะได้รับค่าจ้างที่สูงขึ้นมากกว่าอยู่บ้านเกิดของตนเอง คือจะมองเรื่องปากท้องเป็นหลัก ผมเคยเจอกับแรงงานกัมพูชาเยอะมากที่ตลาดชายแดนฝั่งไทยแถวสระแก้วบางคนเข้าไปทำงานก่อสร้างบ้างก็มีนะบางคนก็ไปเป็นพนักงานโรงงานบางคนเปิดแผงผลไม้ฮะ ได้ใช่ไหมเนี่ย คือคนพวกนี้เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องที่เป็นกระแสเลยแม้แต่น้อยนะคือไปทำงานเป็นปกติมากๆเลยเสมือนว่าเออก็มีชีวิตทำงานหากินหาใช้หาเช้ากินค่ำบ้างพวกเขารักเมืองไทยนะผมบอกอย่างนั้นเลยผมต้องบอกอีกครั้ง โดยเฉพาะ ในเรื่องของระบบร้านค้าวิถีชีวิตแบบเมืองเมืองที่หางานได้ง่ายคนกัมพูชาหลายคนยังพูดไทยเก่งกว่าที่หลายๆคนคิดไว้เยอะเลยหลายๆคนอาจจะมองว่าคนกัมพูชาก็พูดกัมพูชาแหละแต่ไม่ใช่นะคนที่ไปที่เมืองไทยนี่เรียกว่าพูดไทยเก่งมากๆคนที่พูดเก่งๆนี่หางานได้ง่ายด้วย ผมเห็นอีกนะว่าผมเคยถามเขาว่าคิดยังไงเขาหัวเราะแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ เรามาหาเงินเลี้ยงลูก อันนี้คือคำตอบของคนที่เขาจะตอบเกี่ยวกับเรื่องที่คุณกำลังสนทนากันอยู่นะเขาก็ไม่รู้เลยบางคนเขาไม่ได้สนใจเขามาหาเงินแค่นั้น ผมก็เลยคิดว่าบางทีพวกเราอาจจะอยู่แต่ในโซเชียลมีเดียอ่านบทความโน่นนี่นั่นตามข่าวไป แต่มันก็เป็นเรื่องระหว่างประเทศในขณะที่คนธรรมดาจริงๆเนี่ย สนใจแค่เรื่องปากท้องอย่างเดียวเลยรวมไปถึงอนาคตของตนเองซึ่งมันจบอยู่แค่ตรงนั้นมันมีแค่นั้นจริงๆอันนี้คือความเห็นอีกมุมครับ ขณะที่ความเห็นในช่วงท้ายๆนะครับชาวเวียดนามอีกคนบอกว่า ฉันเคยเป็นแม่บ้านอยู่ที่กรุงเทพเคยไปทำงานที่เมืองไทยนี่แหละและแน่นอนว่า กลุ่มของแรงงานที่เจอได้บ่อยที่สุดก็คือคนกัมพูชาด้วยเผลอๆมากกว่าคนเวียดนามด้วยซ้ำนะ แต่ก่อนหน้านั้นคนเวียดนามด้วยกันก็เจอเยอะ สังเกตว่าพวกเขาส่วนมากอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ เท่านั้นเองนะตอนที่เจอนะตอนนั้นบางคนมาจากฝั่งพัตบองเสียมเรียบบ้าง พวกเขาบอกว่าอยู่ไทยแล้วรู้สึกว่ามีรายได้แน่นอนมีโอกาสส่งเงินกลับบ้านได้ทุกเดือนที่สำคัญคือได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมีเทคโนโลยีให้ใช้รวมไปถึงการพูดไทย คือจะไม่มีใครมาพูดถึงเรื่องใครมาก่อนใครมาหลังใครทำนั่นทำนี่ก่อนอะไรแบบนี้คือไม่มีใครคุยแบบนั้นในชีวิตประจำวันเลยนะ ทุกวันคุยกันแต่เรื่องค่าครองชีพโอ้รู้สึกว่าเมืองไทยค่าครองชีพแพงขึ้นค่าเช่าห้องแพงขึ้นนะเนี่ยอะไรแบบเนี้ย วิธีประหยัดค่าน้ำค่าไฟบ้าง แล้วก็คุยว่าเงินจะออกวันไหนอะไรประมาณเนี้ยวนอยู่ประมาณนี้เลย คือความเห็นเหล่านี้นะครับก็จะเผยให้เห็นชีวิตประจำวันของผู้คนจริงๆนะที่มาทำงานที่เมืองไทยนะครับว่าคุยกันเรื่องอะไรบ้าง โดยสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าคนเหล่านี้บอกตรงๆว่าเขาไม่สนใจหรอกว่าใครจะติดปัญหาทะเลาะกับใครอยู่อะไรแต่อย่างใด แต่พวกเขาสนแค่ว่าจะต้องทำ โอ ที อีกสองชั่วโมง แล้วก็จะได้มีเงินมากขึ้น เรื่องราวในวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้ แต่ว่าจะมีต่อในคลิปถัดไปอยู่นะครับที่พูดถึงเจาะจงในมุมของคนที่มาทำงานในไทยเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือชาวกัมพูชานะซึ่งมาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ ถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้นี่คือการเล่าแปลเรียบเรียงในแบบของผมนะครับให้อารมณ์เหมือนนั่งเล่าสู่กันฟังแบบนี้แหละ ก็เข้าใจง่ายๆนะครับท่านผู้ชมก็สามารถติดตามกันต่อได้นะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยไว้ด้วยนะครับแบบที่ผมใส่อยู่เสื้อยืดใส่ช่วงหน้าร้อน หรือฝนตกเปียกๆนะครับก็แห้งไวด้วยก็เป็นแบรนด์ไทยสัญชาติไทยครับดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอนะครับวันนี้สวัสดีครับ